แน่จริงก็ถีบหน้าเลยสิ
เดี๋ยว
ฮะ
ใจเย็น
ไม่
กูลูกมึงคนจริง อย่าไปท้าเขา เดี๋ยวจะเจ็บตัวนะ
กูทนได้
กูทนไม่ได้ แสบ
โอ้ย
ไงวะ
กูกลัวคนจริง
มีแรงแค่นี้เหรอวะ
โอ้มึงท้ากูเหรอท้ากูท้ากูท้ากูนี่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 ไง
กระจอก
จอกก็จอกท้าท้ากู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 เหรอ
มึงเนี่ยอย่าให้กูรู้นะ ว่าที่มึงเมมไว้ว่าพ่อเทพพ่อเทพละใคร
เห็นมันโทรบ่อยใช่ไหมไม่ค่ะเสด็จพ่อ
โทรเข้ามาบ่อยเหลือเกินลูก
มาเยอะแยะ
ไม่ต้องมึงเหนื่อยแล้วกูเอง
เฮ้ย
เออขอบใจมาก
เฮ้ย
ไม่เยอะจริงๆ
เออเอามา ช่วยไหม
เฮ้ยนี่ เฮ้ย อะไร เก่งเหรอเก่งเหรอเฮ้ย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 แม่งไม่หลบได้นี่หว่าเฮ้ย เฮ้ยแม่งหลบได้เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ยขยันเล่นจังเลย นั่งนั่งแพ้แล้วนั่ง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 อย่าที่หลังอย่าอย่ากูอย่ากูกูว่าคนจริงฮะ เป็นไง
มีแรงแค่นี้เหรอวะ
โอ้โหมึงท้ากูเหรอท้ากูท้ากูท้ากูนี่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 ไง
กระจอก
จอกก็จอกท้าท้ากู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 เหรอฮะ
แน่จริงก็ถีบหน้าเลยสิ
เดี๋ยว
ฮะ
ใจเย็น
ไม่
กูลูกมึงคนจริง อย่าไปท้าเขา เดี๋ยวจะเจ็บตัวนะ
กูทนได้
กูทนไม่ได้ แสบ
ฆ่ากูสิวะอีแก
ปากดีปากเก่งนักเลยฮะ
ทำไมไม่ฆ่ากูล่ะ
หวัดดี
อ๋อ ที่มึงไม่ฆ่ากูเนี่ย มึงเห็นว่ากู ยังหนุ่มยังแน่นยังโสดยังซิงจะเก็บกูไว้ทำผัวมึงอีกคนนึงไงวะ
โอ้โห
ปากดีจริงเลยแค่คนเดียวกูก็เข็ดพอแล้ว
อะไร เดี๋ยวผมย้ายบ้านแล้ว
ไปเลยเดี๋ยวจัดการเอง
จัดการมันปากดีนะ ฮะ
ก็ได้ลูกมินทา ในเมื่อแม่นาตยา มอบชีวิตให้กับลูก แล้วมันไม่มีความหมายกูสร้างให้มันเกิดมาได้กูก็ทำลายมันได้เหมือนกันจะอยู่แล้วมึง
ปิดคอ ป้าป่ามาช่วยแล้วโอ้
เดี๋ยว ป๋า ป๋ามาช่วยลูกให้พอดีเลยไหมคะป๋า
ย ไอ้หนู เป็นไงบ้างเนี่ยโอ้
ป๋า มันจะฆ่าลูกไหมคะป๋า
ย ป๋าใจเย็น
ป๋าป๋า ป๋าป๋า
เอาอะไรมาแทงป่า
ดาบป๋า
แหมเอามาได้สักหน่อยเดียวเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้แบ็คแมนไอ้ ไอ้แบ็คแมน
ป๋าจะกิดผมออก
มึงกล้ามินเมกูเหรอ คนอย่างมึงน่ะมันหน่อยเดียวจริงๆมึงอย่ามาดูถูกผู้ชายมีรอยสักอย่างกูเนอะ
สักหลังก็ป๋า
สักคิ้วกับสักตานะ
สักเก่งกว่าแม่กูอีก
เฮ้ย
ก็บอกฉัน
นาตยา
เจอตัวมันแล้วไม่ยังค่ะ
รามินทร
ช่วยลูกข้ามาด้วยไม่ยังค่ะ
เดี๋ยวพ่อจัดการเอง
ตัวไม่ยัง
ไม่ต้องกลัวลูก
ระวังตัวนะพี่ มึงยังไม่ตายอีกหรือว่าอีโรคอะไร
ยัง
ข้ามาที่ไหน
ไอ้ รามินทร
อะไร
นาตยา
มึงน่ะตายยากเหลือเกินด้วย มึงเนี่ยอย่าให้กูรู้นะ ว่าที่มึงเมมไว้ว่าพ่อเทพพ่อเทพละใคร ไอ้ข้ามัน
พ่อไม่หมดเห็นมันโทรบ่อยใช่ไหมไม่ค่ะเสด็จพ่อ
โทรเข้ามาบ่อยเหลือเกินลูก
พ่อมันตัวถามจริง
ทหารเราชนะใครเขาได้มึงเนี่ย
มากันทำไมเยอะแยะ
ไม่ต้องมึงเหนื่อยแล้วกูเอง
เฮ้ย
เออขอบใจมาก
เฮ้ย
ไม่เยอะจริงๆ
เอามา ช่วยมัน
อ้า ว
ทหารเรามันมาคนเดียวอ่ะ
นาตยาได้รับบาดเจ็บ
แก กระบอกฉันขอฆ่ามันเองไม่ได้ค่ะ
รา